สวัสดีครับ ผมโสยจาก Fair Chocolate นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูช่วงเวลา conching กันครับ ตัวแรกครับ Batch 220 ครับ กกดู่จังหวัดเลยครับ เป็น dark 80% Winter Season นะครับ ตัวถัดมาครับ Batch 221 ครับ มาจากอำเภอ Tha-sae จังหวัดชุมพรครับ Winter Season นะครับ เป็น dark 80% เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับ Batch 222 ครับ มาจากอำเภอธารโต จังหวัดยะลานะครับ เป็น dark 80% Winter Season ครับ ตัวถัดมานะครับ มาจากตำบลป่างิ้วครับ Batch 223 นะครับ Winter Season เป็น dark 75% ครับ ถัดมานะครับ เป็นช็อกโกแลต spread ครับ ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็ใช้ dark 70% อย่าลืมฝากติดตาม Fair Chocolate กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ